สวัสดีครับมาพบกับเกม FatalMidnight นะฮะเพื่อนผมมันส่งลิงก์มานะฮะมันอยากให้ผมลองเล่นดูอ่ะลองดูแล้วกันฮะไม่รู้ว่าเป็นยังไง พ่อแม่ของพวกเราไปพักผ่อนและผมถูกทิ้งให้ดูแลพี่สาวของผมพี่สาวผมเธอมีปัญหาแปลกๆในบางครั้งผมเลยต้องคอยดูแลเธอทุกอย่างปกติดีจนกระทั่งได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นกลางดึก กด E ขอเตือนนะฮะเกมนี้ไม่เหมาะกับคนที่ขี้ตกใจนะฮะมีการ jump scare อยู่เยอะเหมือนกัน ถ้าใช้คำนี้แสดงว่าปกติเธอไม่เป็นใช่ไหม เสียงอะไรวะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เสียงอะไรวะเนี่ย พี่สาวคงรู้สึกแย่อีกแล้วแน่เลยคงต้องไปดูเธอหน่อย ขยับได้ยังขยับได้แล้ว ไม่มี setting โอ้เมาส์มัน sensitive ไปนิดนึง โอเคประมาณนี้ เป็น 4:3 ด้วยนะคือไม่ใช่แบบ 16:9 โอ้ที่ผมไม่ชอบเลยคือเดินแล้วหัวส่ายเนี่ย สมจริง หรอวะ อ๋อวิ่งได้โอเค เปิดไม่ได้ ทำไมต้องเดินแล้วหัวส่ายด้วยวะ อะ นี่เปิดแล้วเหรอ แต่ผมติดอยู่หลังประตูไง มันควรจะต้องอย่างนี้เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ประตูบานนี้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมต้องขึ้นไปชั้นบนใช่ไหม ซึ่งเราอยู่ชั้นบนอยู่แล้วนี่ โอ้พื้นบ้านแตก ไม่ซ่อมหน่อยเหรอ อยู่กันได้อย่างไร ห้องนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่าห้องพี่สาว อ้าวไม่อยู่นี่ แปลกจังเธอไม่อยู่ที่นี่ต้องตามหาเธอให้เจอ แล้วก็ถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง อยู่กับพี่ ทำไมห้องพี่ ก็ดูไม่มีอะไรนะ มีรูปหมา วิ่งได้ไหม วิ่งได้ ชั้นบนช่างกว้างใหญ่ผมดูชั้นบนก่อน อันนี้เป็นห้อง ซักรีดซึ่งอยู่ชั้นบนเหรอเฮ้ยแปลกๆนะ ห้องพวกนี้มันควรจะอยู่ชั้นล่างปะ ยัง ผม อ๋อเดินหัวคอน่ะเวียนหัว เพื่อนผมมันแกล้งผมมาวะ <laughs> เอาเกมที่เดินแล้วเวียนหัวมาให้เล่น อ๋อมันบรรจบที่เดียวกัน นี่คือทางลงชั้นล่างหูบ้านใหญ่นะเนี่ย ผมจะเช็คชั้นนี้ให้หมดก่อนไม่มีอะไรเลย อะไรอะ แสงจันทร์น่าจะเป็นห้องพ่อแม่นะเดาว่า ใช่ไหม โอเคประมาณนี้ ทางนั้นมาจากทางนี้และทางนี้ ก็เหมือนจะมาจากทางนี้ และทางนี้หรือเปล่า ห้องนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยพี่สาว ไม่เห็นเงาตัวเองด้วย มันไม่มีอะไรที่ชั้นบน ห้องนี้ล่ะ อ๋อห้องนี้ก็คือวิ่งแยกมาจากนู้น มันลงข้างล่างได้สองฝั่งใช่ไหม เสียงอะไรหึงหึง พี่สาวอยู่ไหนวะ ไม่สบายเหรอ มีอาหารที่วางไว้2 ชุด มีกระตุกโหลดนิดๆอะไรวะทำไมเบลอพิซซ่า ผมได้ยินเสียง หรือพี่จะออกไปข้างนอกห้องนอกออกไม่ได้ พื้นบ้านแตกอะ ไม่ดูแลบ้านเลย ไม่ควรจะไปจากบ้านต้องไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ก็อยู่ในบ้านนี่ไงทีวีเฮ้ย เสียงอะไรก็แก๊ก ข้างหน้านี่เหรอ ประตูเปิด อะไรเอ่ย พี่สาวอยู่ไส ไม่มีอะไรเลย อ่ะเปิด อ้าว ประตูเปิดแบบ slow motion ทางนี้ได้ไหม ประตูมันควรจะเปิดมันแปลกจัง แล้วคงต้องวิ่งกลับใช่ไหมเอ้ยนั่นไง ไปไหนวัยรุ่น ลงไปห้องใต้ดินเหรอ โอ้มืดว่ะ ต้องไปหาไฟฉายที่อยู่ชั้น2ใกล้ๆคอม ไปหาไฟฉาย ห้องใกล้ห้องคอม นี่ ห้องนี้มีคอมพิวเตอร์ นี่หรือเปล่า ได้แล้ว โอ้นี่ อ๋อไฟฉายคือฉายได้เฉพาะตอนเดินด้วยนะ ถ้าวิ่งแม่งไม่ฉายให้แม่งฉายแต่พื้น มาแล้วไฟมา ลงมาทำอะไรข้างล่างวัยรุ่น นั่นไง เกิดอะไรขึ้นครับ เธอหายไปแล้ว เฮ้ยเฮียตกใจ <laughs> ดุ้งเลย ดีแม่งเกม jump scare ดีกว่า เข้าใจแล้วทำไมเพื่อนแม่งส่งให้เล่น นี่แม่งบ้าอะไรวะเนี่ย เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเธอ พี่มันคงไม่ฆ่าไม่แกล้งเรานะ ยังไงก็พี่น้องกัน แต่เอาสะดุ้งเลยนะคุณพี่ มันไม่ให้ผมเดินไปแล้ววะ ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ให้ผมเดินกลับเหมือนกัน ผมจะเดินไปขึ้นบันได ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ออกเมื่อกี้กี้สลบใช่ไหม นี่ไงบันไดไปแล้วไอ้สัส ขึ้นบ้านดีกว่า ไม่เอากับแม่เฮ้ยทำไมบ้านมืดกว่าเดิมนะ หืม โทรศัพท์ เดินตามเสียง เดี๋ยวว่า ห้องนี้หรือ อาจจะแล้ว รับสาย โทรศัพท์ไม่มีสายด้วยนะ ว่าไงครับ อ้าว
Hey son,
ไงลูกชาย
I know what happened.
พ่อรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
Go to your room.
กลับไปที่ห้องของลูก
Under the bed,
ที่ใต้เตียง
there is something that.
มีบางอย่างที่อาจจะช่วยลูกได้ พ่อโทรมาบอกทางสว่างใช่ไหม สิ่งของที่จะช่วยเราได้อยู่ใต้เตียงเรา ของอะไรอยู่ใต้เตียงต้องกลับไปที่ห้องมีบางอย่างอยู่ใต้เตียงมันจะช่วยเราได้จริงๆแค่ไฟเปิดก็ช่วยได้แล้วแหละไม่ต้องมาวิ่งวุ่นอะไรขนาดนี้ เมื่อกี้ดุ้งซะ <laughs> แสดงว่าถ้ามันมีดุ้งแรกมันอาจจะมีดุ้งอีก นะฮะ อันนี้คือห้องพี่สาว ไม่ใช่ห้องคอม ห้องนี้ป่ะนี่ห้องเรา บอกว่าเฮียไม่รู้เว้ยมั่ว นี่ อันนี้ห้องเราป่ะเฮ้ยเฮีย ไปโดนเฮียตกใจไปโดนปุ่มคอน มันจะมี โอ้ย ขนลุกเลยฮะ อิสัตเอ้ย แต่เรากลับห้องเราไม่ได้ไม่เหรอนั่นเราห้องเรา ไปยังมึงอ่ะหลังจากโผล่มาเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้ชิบหายเอ้ย เราต้องไปห้องนี้ เราทำไงอ่ะเราเข้าห้องเราไม่ได้ พ่อแม่ครับ ผมเข้าห้องไม่ได้เห็นไหมฮะ แล้วจะไปทางไหนได้ ห้องเรากับพี่สาวมันอยู่ติดกันไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่ะ หรือจะเป็นห้องนี้ ไม่รู้ผมมั่วชิบหายหมดอะ ใต้เตียงพ่อแม่เหรอหรือเป็นใต้เตียงเรา ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นใต้เตียงเราไม่ใช่เหรอ นี่มันห้องพ่อแม่ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร เนาะ มืดแท้ เนี่ยไม่ใช่ นี่คือห้องพ่อกับแม่ถูกป่ะ แล้ว เอ้ย อยู่ดีก็เดินผ่านหัวไปช่างมึงเถอะ กูไปแล้วเอ้ยเรากลับมาห้องเราได้เฉยว่ะ อะไรอยู่ใต้เตียงใช่ไหม เนี่ยห้องเรา ปิดประตูก่อน ปิดไม่ได้ด้วยเฮ็ดเป็ด นี่ฮะห้องเราตอนแรก ก้มได้อะ นี่ไง ลูกซอง เอาแล้ว เอาลูกซองไปไหนละฮะ พี่สาวมึงอยู่ปะวะ ฮะ เนี่ยได้ยินเสียงแว่วๆหนวกหูสักนัดไหมฮะ ผมได้ยินเสียงมันอยู่ฝั่งขวา อ๋อได้ยินเสียงเธออยู่ชั้นหนึ่งต้องไปตามหาเธอโอเคมา นี่จะมาช่วยมันเหรอ มีลูกซองดีไงสัตว์ไปไหน เอ้ยเอ้ย เอ้ยหมด นัดเดียวก็พอ อยู่ไหนอยู่ไหน แถวนี้ใช่ไหม มากินโอบัก9 เม็ดมาลุก มาพี่มา มาทานโอบัก อยู่ไหนเอ่ย เสียงเหมือนอยู่ขวา เปิด ไม่มีเฮ้ยกระสุนมี infinity ป่ะ เฮ้อ อยู่ไหนเอ่ยพี่สาว มาทานลูกปลายไหมฮะ เนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่ ห้องใต้ดินเหรอ อีกครั้งเหรอ ไม่ได้ไว้เปิดไม่ได้ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอยู่ขวามือ ไหนวัยรุ่น ไฟก็มืด เสียงมันอยู่ขวาเลยเห็นไหม นี่เหรอ ออกไม่ได้อยู่ไหน มา เมื่อกี้แหม รัวไปหลายนัด นี่ผมเดินจนครบทุกห้องแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮีย หายไปไหนแล้ว เอากูตลอด อยู่ไหนอีก หายไปไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน พี่สาวครับมากินลูกปลายครับ นี่สายมือเอ้ย เอ้ยเอาไปเลย พี่กูจริงปะเนี่ยฮะรีโหลด เฮ้ยโดนขนาดนี้มึงต้องร่วงแล้วนะ จริงถ้าเป็นคนโดนขนาดนี้ร่วงแล้ว ผมยังไม่ได้ยินเสียง ห้องนี้มีทีวีไฟดับแต่ทีวีเสือกเปิดนะเอากับแม่งดิ อะไรฮะ ว่าไงว่าไง เนี่ยเสียงขวาโอ้ โอ้ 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 หนีไปไหน เฮ้ย มอยล่วงไอ้สุดฮะดุ้งจังดุ้งเหลือเกิน อย่างไรก็ตามหลังจากกลางดึกที่เลวร้ายตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุและตำรวจได้จับกุมแดเนียลเนื่องจากว่าเขามีอาการป่วยทางจิตและยังต้องคอยกินยาเพื่อรักษาอาการซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนี้ความจริงก็คือพี่สาวพยายามหนีจากน้องชายและพยายามซ่อนตัวเพื่อรักษาชีวิตของตัวเธอเองไว้พี่สาวไม่ได้โดนปีศาจเข้าสิงสิ่งที่แดเนียลเห็นมันเป็นเพียงจินตนาการของเขาเท่านั้นเพื่อนบ้านให้การว่าได้ยินเสียงเธอกรีดร้องและได้ยินเสียงปืนพวกเขาเลยโทรเรียกตำรวจในทันทีและคาดหวังว่าตำรวจจะมาช่วยเธอได้ทันแต่ก็นั่นแหละไม่มีทางช่วยเธอได้หญิงสาวถูกยิงด้วยปืนลูกซองส่วนแดเนียลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวชและที่นั่นเขาจึงตระหนักรู้ได้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อ้าวคดีพลิกกลายเป็นว่าคนร้ายก็คือตัวเราซะงั้นเกมแม่งโคตรหักมุมอะ อย่างที่แจ้งกันไปฮะว่าเสียงผมยังไม่ค่อยหายดียังมีขึ้นจมูกอยู่บ้างแล้วไว้พบกันใหม่ในเกมต่อไปสำหรับเกมนี้ผมนายตะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ